สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ดกันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด สามสิบสอง รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่สองน้องท่านเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะท่านวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เป็นเหรียญลงยาค่ะ หรือจะเป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นชุดพระรอดนะคะท่านเป็นพระกุนะคะ จังหวัดลำพูนค่ะ หรือจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญพุทธคุณซ้อนของหลวงพ่อทวดค่ะ หมายเลขยี่สิบสองเป็นพระสมเด็จนะคะ หรือจะสนใจหมายเลขยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบค่ะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่าน เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ หากวันนี้ท่านใดปิดทานจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้เขาท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะคะท่าน วันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกกองพันทหารราบที่หนึ่งนะท่าน เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะท่าน ชุดกรรมการปีหนึ่งแปดค่ะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันนะคะ สามเหรียญสามเนื้อนะคะ อยู่ในชุดกรรมการแบบนี้ค่ะท่าน รุ่นนี้หากันยากนะคะ ท่านใดที่ต้องการเก็บนะคะศรัทธาเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ วันนี้มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่านไม่ควรพลาดนะคะ คุณท่านดูหน้ากล่องท่านค่ะ อักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ กองพันทหารราบที่หนึ่งหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ชุดนี้ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้พิเศษให้เลยนะคะ ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านมาดูเหรียญกันชัดๆนะคะท่าน เป็นเหรียญเปลือยนะคะ หน้าเหรียญท่านสวยค่ะ ทั้งสามเหรียญเลยนะคะ จองให้ทันปิดให้ทันกันนะท่าน เปิดแบ่งปันนะคะท่านขอจบที่เก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะท่านองค์นี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บวันนี้มาพิจารณากันได้นะคะหน้าเหรียญท่านเต็มของท่านดวงตาจมูกนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะด้านหลังของท่านเป็นพระธาตุลำปางนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะสวยทั้งสามเหรียญเลยนะคะท่านได้รับทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันค่ะองค์นี้เป็นเนื้อเปียกทองนะคะท่านพร้อมหูห่วงเลยนะคะเก็บได้เก็บนะคะท่านในอนาคตหากันยากแน่นอนค่ะท่านใดศรัทธานะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกของท่านวันนี้มีมาแบ่งปันเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะสวยมากๆค่ะท่านหน้าเหรียญท่านเต็มนะคะชุดกรรมการค่ะด้านหลังเป็นพระธาตุลำปางนะคะหมายเลขหนึ่งวันนี้ขอแบ่งปันที่เก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองค่ะหมายเลขสองวันนี้นะคะท่านเป็นเหรียญฉลองอายุครบแปดรอบนะคะพระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมค่ะวัดระหารไร่จังหวัดระยองปีหนึ่งแปดนะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่านท่านใดศรัทธานะคะหลวงปู่ทิมลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะท่านเหรียญนี้นะคะลงยาสวยๆค่ะลงยาสีแดงนะท่านสีน้ำเงินนะคะหน้าเหรียญท่านชัดไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนท่านได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะถือว่าโชคดีมากๆค่ะองค์นี้ท่านใดสนใจนะคะวันนี้แบ่งปันเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะด้านหลังของท่านดูนะคะเป็นหลังยันห้าค่ะพระครูภาวนาภิรัตน์นะคะปีหนึ่งแปดค่ะตัวหนังสืออักขระยันท่านยังชัดนะคะพร้อมกล่องเลยนะท่านแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะหมายเลขสามวันนี้นะท่านเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะปีหนึ่งเจ็ดนะท่านได้พร้อมกล่องเลยนะคะท่านสามารถนำไปเลี่ยมเก็บกันได้นะคะหลวงปู่ทิมนะท่านเหรียญเจริญพรบนคุณท่านสังเกตนะคะมีรอยจานค่ะรอยจานบนเหรียญท่านชัดเลยนะคะอายุท่านเก้าสิบห้าปีนะคะเหรียญเจริญพรบนรายการนี้ท่านใดสนใจนะคะวันนี้ขอแบ่งปันนะคะท่านที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะราคานี้จะส่งฟรีนะท่านไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะขอท่านที่ศรัทธาพร้อมรับนะคะหนูพร้อมแบ่งปันให้เลยนะท่านวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะขอแบ่งปันนะคะท่านที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่วันนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระรอดนะคะท่านเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะคะวัดมหาวันค่ะ กรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนชุดกรรมการนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะท่านพระรอดพิมพ์ใหญ่นะคะชุดนี้นะท่านจะมีทั้งหมดห้าองค์ด้วยกันค่ะเป็นเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ ห้าองค์นะคะท่านสามารถเก็บเป็นชุดแบบนี้กันได้เลยนะคะมีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นค่ะท่านใดที่พลาดใน อี พี ก่อนๆนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันเพียงแค่หนึ่งชุดนะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะท่านขอแบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะท่านเป็นพระรอดนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่านมวลสารดั้งเดิมนะคะเจ้าของเดิมนะท่าน เขานำมาแบ่งปันให้นะคะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่หนูเคารพรักนะคะที่รู้จักนะท่าน นี่ค่ะกรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์แน่นอนค่ะท่าน คุณท่านจะได้รับทั้งหมดห้าองค์ด้วยกันค่ะด้านหลังนะคะ สวยงามทุกองค์ค่ะท่านขอแบ่งปันนะคะชุดนี้ที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะได้รับทั้งหมดห้าองค์ด้วยกันค่ะท่านเป็นพระรอดนะคะกรุวัดมหาวันค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้าวันนี้นะท่านเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะท่าน องค์นี้นะคะได้มา ได้มานะท่านเป็นเหรียญนะคะ เหรียญกลมนะคะท่าน ของหลวงพ่อเกษมนะคะ องค์นี้มีแค่เหรียญนะคะท่านมีแค่เหรียญนะคะ ลายเส้นนะคะท่านเส้นสายฝนวิ่งคมๆเลยนะคะลายเส้นสละสลวยค่ะท่านดวงตาท่านคมชัดนะคะหน้าท่านเต็มค่ะ จมูกนะคะท่าน พิจารณาไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะถ่ายจากกล้องสดค่ะหากท่านใดศรัทธานะคะรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันนะคะท่านที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะท่าน หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เหรียญกลมแล้วท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ รายการนี้นะคะหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาของท่านมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกวันนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเนื้อทองแดงนะคะท่าน องค์นี้ได้มานะคะท่านมีเพียงแค่เหรียญนะคะองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อทองแดงค่ะท่านมาพิจารณากันก่อนได้นะคะ หน้าเหรียญนะคะท่านหน้าเหรียญท่านเต็มเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่านเนื้อทองแดงมาพร้อมหูห่วงค่ะ ท่านใดศรัทธาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะกำลังตามหาเหรียญสวยๆสักรายการไว้บูชานะท่านเหรียญนี้ขอแบ่งปันเลยนะคะ ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทด้านหลังเป็นหลังยันสีนะคะท่าน สวยมากๆค่ะองค์นี้นะคะ เก็บได้เก็บกันนะคะท่านไม่ควรพลาดค่ะ แบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดวันนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบของท่าน เนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้คุณท่านได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ ท่านใดได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่าน นี่ค่ะ เนื้อเปียกทองนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ ปิดให้ทันนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดวันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อหน่ายนะคะท่านวัดบ้านแจ้งจังหวัดอยุธยานะคะ เนื้อเปียกทอง ทั้งองค์เช่นกันค่ะ นี่ค่ะเหรียญพ่อหน่ายนะคะ จังหวัดอยุธยาค่ะท่าน ท่านใดศรัทธาเหรียญหลวงพ่อกำลังตามหาอยู่นะคะ องค์นี้นะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะท่านที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ได้เหรียญพร้อมเลี่ยมนะท่านหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้าวันนี้นะท่านเป็นพญาครุฑนะคะ ของหลวงพ่อเสงค่ะท่าน พร้อมเลี่ยมกรอบลายไทยพญาครุฑเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะท่าน เป็นพญาครุฑนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะท่าน เก็บเนื้อองค์พระให้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อเสงค่ะท่านวัดบางพระจังหวัดปทุมธานีนะคะ เป็นเหรียญปีสองห้าสองสองค่ะท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบวันนี้นะท่านเป็นเจ้าสัวนะคะ เจ้าสัวของหลวงพ่อเกษมนะคะ องค์นี้เป็นเจ้าสัวนะท่าน เนื้อทองแดงรมดำนะคะท่านท่านใดได้ไปนะคะ สมชื่อดั่งเจ้าสัวเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะท่านรอยจานตัวหนังสือท่านชัดนะคะ เหรียญเจ้าสัวของหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะท่านองค์นี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดวันนี้ค่ะท่านเป็นเจ้าสัวเช่นกันนะคะ เนื้อนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าค่ะท่าน สนใจองค์ไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันได้ค่ะท่าน หนูจะส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ชมในไลน์นะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่าน รายการนี้นะคะ เจ้าสัวของหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางเช่นกันค่ะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะท่าน ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่ากันค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองของท่าน หมายเลขสิบสองวันนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดตัวทอนะคะ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ ปีศูนย์ห้านะคะนะคะ ด้านหลังเป็นหลังหนังสือนะท่านตัวทอใต้ฐานท่านชัดนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองค่ะ คุณท่านดูลายเส้นนะคะ สวยมากๆค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ส่งฟรีนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หลวงพ่อทวดของท่าน ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นหลังตัวหนังสือค่ะ อักขระนะคะท่าน ชัดเจนเลยนะคะ องค์สวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกล่องค่ะ เนื้อทองเหลืองของท่านเป็นพิมพ์เล็กนะคะ ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ปีศูนย์ห้าค่ะท่านตัวทองนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามวันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกของท่านรุ่นพิเศษสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ ปีสองสามน้องท่านเนื้ออัลปาก้านะคะ แบ่งปันให้พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะท่านได้มาสภาพอย่างไรนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ลูกค้าช่องปัญญาค่ะ ในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ปีสองสามนะคะท่านเนื้ออัลปาก้าค่ะ คุณท่านดูดวงตานะคะ เหรียญท่านสวยมากๆเลยนะท่านลายเส้นคมๆตัดกันค่ะ ขอแบ่งปันนะคะ เหรียญนี้นะคะที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะท่าน สวยมากๆค่ะ พร้อมกล่องเลยนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่วันนี้นะคะ เป็นเหรียญมหามนต์นะคะท่านเสาห้าบูชาครูนะคะ ของหลวงปู่หมุนทิติสีโรค่ะท่านอายุหนึ่งร้อยห้าปีนะท่านเป็นเหรียญลงยาสีแดงด้วยนะคะ เนื้อทองแดงค่ะท่าน นี่ค่ะ หน้าเหรียญเป็นเนื้อทองแดงนะคะ แล้วก็ลงยาสีแดงค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ หากวันนี้ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้พิเศษให้เลยนะคะ ที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้าวันนี้ค่ะท่าน องค์นี้นะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมของท่านเนื้อทองแดงลมดำนะคะเป็นเหรียญเปลือยนะท่านมาพร้อมเลี่ยมจับขอบนะคะ เปิดโชว์องค์เนื้อพระของท่านให้เห็นหน้าเหรียญกันชัดๆนะคะ เลี่ยมจับขอบนะคะพร้อมหูห่วงค่ะท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นของท่าน สี่ร้อยบาทนะคะปีหนึ่งแปดค่ะด้านหลังเป็นหลังยันห้านะคะสี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกวันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะท่านวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะท่านเป็นเหรียญเปลือยนะคะมาพร้อมเลี่ยมจับขอบค่ะ ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังเป็นหลังหนุมานนะคะท่านปีสองหนึ่งค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้นะท่านเป็นพระปิดตามหาอุดของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ องค์นี้นะท่านเป็นพระปิดตามาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมของท่านท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะด้านหลังเป็นลังยันมหาอุดนะคะท่านองค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปิดตาหลวงปู่ทิมรายการนี้หกร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดรายการนี้นะท่านเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อเปียกทองนะท่านจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ชินราชอินโดจีนนะคะ สวยมากๆค่ะท่านอยู่ในเลี่ยมนะคะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมค่ะท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านปิดให้ทันกันนะคะหกร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้าวันนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะท่าน เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะเป็นรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดต่อโค้ดนะท่านเนื้อเปียกทองนะคะองค์นี้ได้แบ่งปันมานะท่านพระบ้านพระเก่าเก็บค่ะ ท่านใดศรัทธาเหรียญนี้นะคะวันนี้พิเศษให้เลยที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะเป็นปีหนึ่งเก้านะคะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เป็นของหลวงพ่อคูณนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบค่ะ หมายเลขยี่สิบรายการนี้เป็นครูบาศรีวิชัยจังหวัดลำปางนะคะท่าน ดูสภาพองค์พระนะคะ สภาพกล่องเก่าเดิมค่ะ เหรียญนี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะท่าน ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่าน ครูบาเจ้าศรีวิชัยทางภาคเหนือนะคะ ท่านใดศรัทธาค่ะท่าน วันนี้แบ่งปันพร้อมกล่องเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ อยากเช่าบูชาเก็บไว้ศึกษาค่ะท่าน สี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดวันนี้นะคะ เป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะคะท่านของหลวงพ่อทวดนะคะ และหลวงปู่ทิมนะคะท่าน และพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญพุทธคุณซ้อนนะคะ เนื้อเปียกทองของท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบเพชรเลยนะคะ องค์สวยๆแบบนี้ค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทนะคะ ด้านหลังจะเป็นสถูปของหลวงพ่อทวดค่ะท่าน ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ ให้ทันกันนะคะนะคะ วันนี้นะคะ หกร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ หมายเลขยี่สิบสองวันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังของท่านเป็นพระเนื้อผงนะคะ มาพร้อมกรอบเลี่ยมเงินเก่าค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดของท่าน ท่านใดกำลังหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะ องค์นี้แนะนำเลยนะคะท่านพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ขอแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทนะคะนี่ค่ะท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานค่ะท่าน เลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะ เหรียญพ่อปานท่านเด่นเรื่องเสือนะท่านวัดบางพระค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน นี่ค่ะด้านหลังนะคะ สามร้อยบาทพร้อมส่งค่ะเหรียญพ่อปานค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่วันนี้นะคะ เป็นองค์นี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อทานะคะ วัดพะเนียงแตกค่ะท่านมาพร้อมกรอบเลี่ยมเงินเก่านะคะ เป็นเหรียญรูปหล่อนะคะท่าน เป็นหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อไปวัดพะเนียงแตกค่ะ ขอแบ่งปันที่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สามร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ หมายเลขยี่สิบห้ารายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคาค่ะท่านเนื้อเปียกทองค่ะ ขอแบ่งปันน้องท่านเหรียญนี้พร้อมกล่องเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งน้องท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ เหรียญพ่อฉุยนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะด้านหลังนะคะท่าน สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบหกค่ะ หมายเลขยี่สิบหกรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะท่าน เป็นพระเนื้อผงนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะคะท่าน สมเด็จบางขุนพรหมค่ะด้านหลังนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน องค์นี้นะคะสี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ท่านใดสนใจศรัทธาไม่ควรพลาดนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาเลยนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีไปครอบครองค่ะขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะท่านพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะจัดส่งให้ฟรีค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ หมายเลขยี่สิบแปดรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปะวโรวัดรางมั่นจังหวัด นครปฐมนะคะท่านรุ่นนี้เป็นรุ่นเสาห้านะคะหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะท่าน นี่ค่ะท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นเสาห้านะคะเหรียญนี้สวยมากๆค่ะท่านหน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะคุณท่านดูลายเส้นค่ะหน้าท่านเต็มนะคะหลวงปู่แพ้วค่ะต่อโค้ดนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะท่าน รายการนี้ได้เหรียญพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้ารายการนี้นะคะเป็นใบขี้เหล็กของท่านของหลวงปู่แพ้วปะวโรนะคะ เป็นรุ่นใบขี้เหล็กค่ะรุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมเก็บกันนะคะท่านเป็นเนื้อเปียกทองค่ะ ดวงตาท่านคมชัดนะคะท่าน พร้อมเลี่ยมเลยนะคะขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เหรียญปลอดภัยนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามสิบค่ะ หมายเลขสามสิบวันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะท่าน เหรียญพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ เนื้ออัลปาก้าท่านมาพร้อมเลี่ยมค่ะ ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ พระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสะเกอยุธยาปีสามสองท่านปลูกเสกนะคะท่าน ห้าร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสามสิบเอ็ดรายการนี้เป็นพระโสธรนะคะท่าน เนื้อทองเหลืองนะคะ เป็นพระโสธรพิมพ์สองหน้าค่ะท่าน มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามสิบสองค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยเหรียญพระอาจารย์ฟัน พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบสามห่วงแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทของท่าน องค์สุดท้ายแล้วนะคะ ขอแบ่งปันให้กับลูกค้าที่อยู่รับชมช่องปัญญากันมานะคะ เหรียญนี้ค่ะท่านใดสนใจนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบเลยค่ะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รุ่นแรกนะคะ สิทธิ์ทอสร้างถวายเขาท่าน วัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครนะคะ ปีศูนย์เจ็ดค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะท่านไม่มีปัญหาค่ะหากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะท่านไม่ควรพลาดค่ะ ส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ หนูจะส่งคลิปให้กับคุณท่านรับชมในทุกๆวันนะคะ เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปค่ะ ฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ